สวยจังเลย น้องแตงไทยยิ่งโตยิ่งน่าหลงรัก เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะสำหรับน้องแตงไทยลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่อสายตลกแจ๊สชวนชื่น กับคุณแม่แจงค่ะ ต้องบอกว่าน้องแตงไทยยิ่งโตก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวัน แถมยังมีออร่าความน่ารักที่เฉพาะตัวด้วย และก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ แต่เรื่องเด่นสุดของน้องแตงไทยคงหนีไม่พ้น การแสดงตลกที่บอกว่าตบลงได้ทุกมุก จริงๆเลยล่ะค่ะ สายเลือดเนี่ยมันแรงจริงๆนะ นอกจากนี้ทางด้านการแสดงก็ไม่เป็นรองใคร เนื่องจากเรื่องเต้นต้องยกให้ที่หนึ่งเลย เพราะเต้นได้แบบเป๊ะๆ และที่สำคัญ ยังการันตีการปรบมือจากนักร้องที่ดังระดับโลกอย่างลิซ่าวงแบล็คพิงค์มาแล้วจ้า เรียกว่าเก่งรอบด้านจริงๆ ทั้งสวยทั้งน่ารัก แถมความสามารถล้นหลาม ไม่แปลกใจเลยนะจ๊ะ ว่าทำไมคนรักทั้งประเทศ